มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วรรณสิงห์ มารีญา ชูป้ายประท้วงกลางแยกอนุสาวรีย์ชัย วันที่ 17 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้โพสต์ข้อความระบุว่า ประกาศภายในเวลา 15 นาฬิกา ขอให้ทุกคนเตรียมตัวประจำการที่สถานีรถไฟฟ้าทุกแห่ง ล่าสุดนะคะ เมื่อเวลาประมาณ 17:20 น.วรรณสิงห์ ประเสริฐกุล นักเขียนและก็เจ้าของช่องเถื่อน ได้ทวีตภาพตนเองและก็มารีญา พูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand 2560 ยืนชูป้ายประท้วงบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ โดยระบุข้อความว่าปิดถนน ปิด BTS ประท้วงกัน2คนก็ได้ ขอให้ความยุติธรรมกับแกนนำแล้วก็ผู้ชุมนุมทุกคนที่ถูกจับตัวไป ปล่อยตัวผู้บริสุทธิ์ทุกๆคน ขอส่งแรงใจให้กับทุกคนที่ร่วมเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงในวันนี้ ลุงเพิ่งอ่านไลน์กรุ๊ปเดี๋ยวตามไป และนี่คือโพสต์ดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ